เดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวตลาดตัวเซตกันก่อนนะฮะ ถ้าเราจะเห็นวันนี้เซตที่ผ่านมาก็คือยัง ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้ วันนี้เซตมีการ ปิดทำโดจิแดงนะครับ อันนี้อาจจะต้อง ระวังหรือว่ารอดูก่อน คือภาพภาพรวมเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่ แต่จุดเนี้ยจะเป็นจุดที่ว่าพักตัวเพื่อออกข้างหรือว่าพักตัวเพื่อไปต่อเนี่ย เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นดูกันอีกทีนะฮะ ต่อไป ตัวเซ็ตห้าสิบ เดี๋ยวขอเปลี่ยนไปดูตัว Tfex เลยนะฮะ เพราะว่าเราน่าจะเทรด Tfex กันอยู่ ตัว Tfex วันนี้ เบรก วันนี้ break high เมื่อเมื่อวันก่อนได้นะครับ แต่ว่าราคาปิดเนี่ยมันต่ำกว่า เอ่อ ราคาปิดของเมื่อวาน อันเนี้ยเราอาจจะต้อง มีการระวัง พอสมควร เพราะว่าถ้าเราไปดูวันนี้ ใครที่เล่น Tfex อยู่ครับ จะสังเกตว่าวันนี้ Tfex แทบไม่ขยับเลยนะครับ ถ้าเราตีกรอบเนี่ย เราจะได้กรอบเป็นในตัว นี้ จะได้กรอบสี่เหลี่ยมนี้นะฮะ ก็คือกรอบ มันกำลังทำกรอบไซด์เวย์อยู่ พอมันเป็นกรอบไซด์เวย์อย่างเงี้ย ถ้าเราจะเล่นนะครับ แนะนำว่าคนที่จะเล่นเล่น L เนี่ย ก็คือตามแผนก็คือ โลของวันนี้นะฮะ แปดห้าห้า เป็นตัว stop loss ส่วนถ้าสมมุติเราสามารถ เบรกไฮตรงนี้ขึ้นไปได้ครับ ก็คือ ยังเป็นขาขึ้นไปได้อยู่ ถ้าสมมุติวันพรุ่งนี้ มันเปิดโดดหลุดกรอบ แปดห้าห้า นะครับ ใครที่ L แถวนี้ไปอ่ะ ผมแนะนำว่าให้ stop loss ออกมาดูก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันคือ sideway เพื่อมันอาจ ชุดที่ขึ้นมาชุดเนี้ยมันอาจจะปรับฐาน ชุดนี้นะฮะ ถ้าหลุดตรงนี้อ่ะมันอาจจะปรับฐานเพื่อลงมาหรือว่าอาจจะปรับฐาน กรอบข้างๆนี้ก็ได้ ได้สองกรณีนะฮะ ว่า เราเนี่ยจะปรับฐานเพื่อ ลงมาเพื่อเสียทรงเลย เป็นการปรับฐานใหญ่ หรือว่าเป็นการปรับฐาน เล็กๆออกข้างตรงนี้เพื่อขึ้นไปต่อนะฮะ อันเนี้ยเราไม่สามารถตอบได้ แต่ว่าเราวางแผนไว้ก่อน คือ พี่ๆคนไหนที่ยังอยู่ในห้องไลน์ผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็น่าจะให้แผนประมาณว่า เอ่อ ไฮคือตรงนี้นะฮะ ถ้าสมมุติหลุด หลุด แปดห้าห้า มา ก็คือคนที่มี L stop loss แล้วก็ มาดูกรอบตรงนี้แทนนะ กรอบข้างล่างตรงนี้ แล้วพรุ่งนี้เราเราก็จะมาเล่นถ้าหลุดหลุดเส้นนี้ไปนะฮะ หลุดเส้นที่หนึ่งเนี่ย เราจะมา โฟกัสตรงโซนนี้กัน แต่ถ้าสมมุติยังไม่หลุดก็คือยังเล่นหน้า L อยู่ แต่ถ้าสมมุติหลุดเส้นหนึ่งเนี่ย คนที่เล่น L ออกมาก่อนดีกว่า เพราะว่าเราไม่รู้ว่าความแรงในการปรับฐานอะไรอย่างเงี้ย มันเยอะหรือน้อยนะฮะ ต่อไป ค่าเงินบาทนะครับผม เมื่อวันก่อน หน้านั้นที่ผมบอกว่าค่าเงินบาท แนวต้านมันอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมครับ ปรากฏว่ามันขึ้นมา test แล้วก็มีแรงเทลงมา ทีเนี้ย ไอจุด จุด high ตรงเนี้ยค่อนข้างสวยเลย กลายมันมันจะได้เป็น แนวต้านที่มีนัยสำคัญนะครับ ถ้าสมมุติบาทเนี่ยมันสามารถเบรกไอตัว สามสิบสี่จุดหก ตรงนี้ได้นะฮะ มันก็คือสามารถมองได้แล้วว่า มีโอกาสที่มันจะ rebound กรอบใหญ่ได้ฮะ เพราะฉะนั้น คนที่เล่นบาทตอนนี้นะครับ ยังเป็นหน้า S นะครับได้เปรียบ คนที่เล่นหน้า L สวนเนี่ยมันก็คือต้องเล่นสั้น ตลอดตลอดครับ แล้วก็ใช้ตัว สามสามจุดแปดเก้า เนี่ยเป็นตัว stop loss นะครับ ตอนนี้บาท หน้า S ยังได้เปรียบนะครับผม คนที่เล่น S ก็ใช้ สามสี่จุดหก นี้เป็นตัว stop loss ได้ครับ ต่อไปนะฮะ ทองคำ ทองคำใครที่ อยู่ในห้องไลน์ผมนะฮะ ทองคำใครที่อยู่ในห้องไลน์ผมเนี่ย ผมให้แผนไปแล้วนะครับ แผนก็จะ ไซด์เวย์ กรอบประมาณนี้ใช่ไหมฮะ แผนก็คือ sideway กรอบนี้ แล้วก็ เราเรามองว่าตอนนี้หน้า S ได้ได้เปรียบอยู่ แล้วก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราตีกึ่งกลางตรงนี้ฮะ ตรงนี้มันคือกรอบบน ถ้าเรามองว่ามันเป็น sideway เนี่ย ถ้าเรา S โซนเนี่ย stop loss มันสั้นครับ ประมาณ อ่า อันนี้ สองห้าสองห้า ใช่ไหมครับ stop loss ขึ้นไปก็แค่ประมาณ สิบห้า จุดเองฮะ แต่ถ้าสมมติมันหลุด low ตรงนี้ที่แผนที่ผมให้ก็คือถ้าหลุด low ตรงนี้คือเราก็มาลุ้นมันลงมาเล่นกรอบล่างได้ครับ ตอนนี้ตลาดมันยังไม่เลือกทางนะครับ ไม่รู้ว่าจะเหมือนตัว Tfex วันนี้ที่เล่นกันหรือเปล่าก็ เอ่อใคร เพิ่งมาเล่นตรงนี้ก็แนะนำว่าเล่นสั้นเฝ้าครับ แล้วก็ไม่แนะนำห่อเท่าไหร่ครับผม ยกเว้นแต่ว่ามันจะเบรกกรอบที่ผมให้ไปครับ ก็คือสอง สองกรอบนี้ ถ้าสมมุติตลาดมันทะลุได้เนี่ย ก็คือหน้า L ได้เปรียบ หรือว่าถ้ามันทะลุล่างเนี่ย หน้า S ได้เปรียบ เราสามารถเลือกหน้าเล่นจากกรอบ sideway แล้วค่อยมาเล่นก็ได้นะฮะ เพราะตรงนี้มัน ยังเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ ทองตอนนี้ยังเป็น sideway ครับผม เล่นเล่นในกรอบนี้ไปก่อนนะฮะ ต่อไป เอ่อ ตัว Bitcoin นะฮะ ตัว Bitcoin ตอนนี้ก็ยังเป็นแผนเดิมนะครับ เป็น sideway down อันนี้เส้นมันอาจจะดู เอ่อ เดี๋ยวผมขออนุญาต ตีเส้นให้มัน เส้นแนวโน้มนะฮะ โอ้ เป็นเส้นสีดำด้วย ไม่เป็นไรฮะ นี่เราจะเห็นได้ว่าไอตัว ไอตัว Bitcoin เนี่ย ตอนเนี้ย มันยังเป็น sideway down อย่างเงี้ยครับ ยังไม่ได้เบรกกรอบไปด้านไหนเลยฮะ ตอนนี้ก็คือ ยังไม่เบรกแล้วก็ใช้แผนเดิมครับว่า ยังไม่เล่น รอเบรกค่อยเล่นหรือว่ารอย่อมากรอบล่างตรงนี้นะฮะ นี่ก็คือ Bitcoin ครับผม ต่อไปตัวน้ำมัน น้ำมันตอนนั้นเราดูมาแล้วใช่ไหมครับว่าเอ่อ มันออกแนว แนวนี้ ออกคล้ายๆแนวสามเหลี่ยมนะฮะ ก็ยัง ยังเป็นแบบเดิมอยู่ก็คือสามเหลี่ยมแล้วก็ค่อนข้างที่จะออกข้างนะฮะ ยังไม่ได้มีแนวโน้มอะไร ก็ยังเล่นไซด์เวย์ได้อยู่ครับผม ทีนี้เราจะมาดูตัว ตลาดเมืองนอกบ้างนะครับ อันนี้ตลาดอเมริกา ตลาดอเมริกาตอนนี้ก็คือเริ่มเริ่มมาอยู่โซนแนวต้านที่จะเป็น all time high นะฮะ ตัวดาวโจนส์ คือตรงนี้มัน เอ่อ ตัวตลาด นี้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ก็คือจะคล้ายๆตัวดาวโจนส์ คือมาปะทะตัว all time high ละ ไม่รู้ว่าจะเบรกหรือเปล่านะฮะ ส่วนตัว เอ่อ NASDAQ อันนี้ ยัง ยังมีแรงไม่เท่าตัวพวกดาวโจนส์หรือว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ แต่ว่า ระยะสั้นตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นไซด์เวย์ออกข้างได้ครับ อันนี้กรอบของไอตัว NASDAQ นะครับ อาจจะเป็น sideway ตรงนี้ได้ ส่วนของดาวโจนส์ตรงนี้ยังเป็น sideway up ไปอยู่ครับผม ยัง sideway up อย่างนี้นะฮะ ยังไม่ได้เสียทรงเท่าไหร่ยกเว้นจะหลุด จะหลุดเส้นนี้ฮะ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย หลุดค่านี้ ไอตัวแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยอาจจะเสียทรงครับผม ตอนนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่ ต่อไป ต่อไปตัวญี่ปุ่นนะฮะ ญี่ปุ่นตอนนี้ จากที่อาทิตย์ก่อนเนี่ยมันก็ขึ้นมาแต่ว่ายังไม่ได้มีแรงเพิ่มเติมนะครับผม ตอนนี้ถ้าญี่ปุ่น ก็ยังแนะนำว่าให้รอดูก่อน ถ้ามันยังไม่ได้ลงมาโซนล่างเนี่ยก็ยังไม่ต้องไปเล่นกับมันครับผม อ่า ส่วนจีนก็เหมือนเดิมครับ ยังเป็น sideway down ยังไม่ต้องรีบร้อนนะฮะ จีน รอ รอให้มันทะลุไอตัว หมื่น หมื่นสามพันตรงนี้ก็ได้ครับ หมื่นสองพันเก้าร้อยตรงเนี้ย แล้วเราค่อยไปซื้อก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเรามองเนี่ย ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะต่ำละ การที่เราจะรอเพื่อให้มัน confirm ว่ากลับตัวเป็นขาขึ้นหรือว่ามี มีแรงในการ rebound เนี่ย ตรงเนี้ยก็ ก็ถือว่าไม่ใช่เป็นทุนที่แย่ครับ ถ้าเทียบกับคนที่ติดข้างบนตรงนี้ลงมาฮะ อันนี้คือลงมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะซื้อตรงเนี้ยมันคือขึ้นมา ขึ้นมาแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เองฮะ ยังไม่เท่าไหร่ ถ้าสมมติเราซื้อตรงเนี้ย เราค่อยมาซื้อไม้สองไม้สามอะไรก็ได้ครับ สำหรับจีนนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ต้องรีบ ต่อไป อันนี้ตัวอินเดียนะครับ อินเดียก็คือยังเป็นขาขึ้นเรื่อยๆ sideway up นะฮะ คือ ถือว่า performance ค่อนข้างดีสุดละใน ในพวกตลาดหุ้นนอกนะครับตอนนี้ ส่วนตัวเวียดนาม เวียดนามตอนนี้ก็คือ อยู่โซนแนวต้านตรงนี้อยู่ ถ้าสามารถเบรกตรงนี้ได้เนี่ย กรอบต่อไปจะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ โซนๆนี้ฮะ แนวต้านต่อไป แนวต้านนี้ก็ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ หนึ่งพันสามร้อย เพราะว่ามันจะมีจุดนี้ฮะ ถ้าเราสังเกตสำหรับพี่ๆคนไหนที่ยังมองแนวต้านไม่ค่อยออกก็คือดูจุดนี้นะฮะ จุดที่มันมาปะทะหลายๆรอบแล้วมันไม่สามารถผ่านเนี่ย อันนี้เราถือว่าเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะฮะ ภาพรวมตลาด ทีนี้ไอตัววางเงินนะครับ ที่ ที่ผม อ่า บอกพี่ๆไปในไลฟ์ก่อนนะครับว่า แต่ละ Product เนี่ยมันวางเงินกันยังไง ทำไมเราถึงต้องวางเงินนะฮะ ผมขออนุญาตแนะนำก่อนว่า เงินที่วางแต่ละอย่างนะฮะ เช่นเนี่ยทองคำ จี เอฟ สิบ จริงๆแล้วตลาดเขาเรียกขั้นต่ำตอนหนึ่งสัญญาเนี่ยแค่ หมื่นแปดพัน เอง แต่ว่าถ้าผมแนะนำก็คือให้วางเผื่อไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน ต่อสัญญา จี โอ ก็จะเป็น ห้าหมื่น ต่อสัญญา ไอตัว เอส ห้าสิบ เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น นะฮะ แล้วก็ ยู เอส ดี สองพัน บาทต่อสัญญา ทีนี้ ทำไมผมถึง วางวางเผื่อว่า มันต้องเผื่อประมาณเท่านี้ก็คือหลักๆคือมาจากประสบการณ์ที่อยู่ในตลาดนี้มานานนะครับ เวลาเราวางเงินเผื่อไว้เยอะๆเนี่ย เวลามันเหวี่ยงเนี่ย มันสามารถทนแรงเหวี่ยงได้ค่อนข้างเยอะแล้ว เวลา เราจะไป action หรือว่าเรามีแผนอะไรที่เราวางไว้เนี่ยเราจะได้ไม่ไม่เขวตามแผนที่เราวางไว้ฮะ เช่นถ้าสมมุติเรามองว่าเฮ้ยถ้าถ้ามันเบรกขึ้นไปเรา เอส อยู่ใช่ไหมฮะเราจะ stop loss พี่ๆบางคนวางเงินไป overtrade เนี่ยแล้วเห็นตัวเงินว่าเอ้ย มันขาดทุนค่อนข้างเยอะเลย stop loss ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย มันก็ จะทำให้วินัยในการเทรดของเราเนี่ยเสียไปแล้วเราเราไม่กล้า cut หรือว่าไม่กล้าที่จะ action อะไรเนี่ย ผมมองว่ามันก็ถือว่าเป็นโอ เป็นการเสียโอกาส นะฮะแล้วก็ทำให้ เวลาเราเทรดครั้งต่อๆไปอ่ะเราจะจับไม่ได้ว่าจริงๆแล้ว แผนที่เราวางไว้เนี่ย มันดีหรือไม่ดีมันพลาดที่แผนหรือว่ามันพลาดที่จิตใจของเรากันแน่นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วแผนของ พี่ๆที่วางไว้ผมมองว่า สัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็มันก็เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้แหละครับ แต่พอมาหน้างานจริงๆเนี่ยไอ้แผนที่เราวางไว้เนี่ยเราจะ action ตามตามแผนที่เรามองหรือเปล่าอันเนี้ย ส่วนใหญ่ เอ่อเทรดเดอร์จะติดตรงนี้กัน คือถึงจุด stop loss ปุ๊บ ไม่ไม่ยอม stop loss กลัวกลัวว่ามันจะมา กินในตัว stop loss นะฮะ ซึ่งผมมองว่าการที่เราวางเงินไว้เยอะๆอย่างเงี้ยฮะ ตัวเช่น Tfex ใช่ไหมครับวางเผื่อไปเนี่ยมันสามารถทนแรงเหวี่ยงได้ สิบห้าถึงหกสิบห้า จุดเลย เรามาดู Tfex กัน Tfex สิบห้า จุดถ้าสมมุติ อ่าเราเรา S ตรงนี้ใช่ไหมครับ สิบห้า จุด ขึ้นมาตรงนี้มันเป็นแค่ห้าจุดอยู่เลยครับสิบห้าจุดก็คือ จากโซนเนี้ยที่เราเข้าไป อ่ะสมมุติเราเข้าตรงเนี้ยครับ สิบห้า จุดคือมันจะอยู่มาแค่ตรงนี้แต่ถ้าสมมติหกสิบห้าจุดเนี่ย มันยังไปได้อีกเห็นไหมฮะ คือคือเงินที่เราวางไว้อะมัน มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะที่เราสามารถจะถือหรือว่าจะคัดสั้นได้ได้หมดเลยฮะ การที่เราวางไว้เยอะเนี่ย มันทำให้จิตใจที่เรา มีอารมณ์ต่อเงินที่มันได้หรือเสียเนี่ยมันค่อนข้างน้อย เช่น สมมุติเราวางเงินไป หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมฮะ ผมอธิบายตัว Tfex เลย แล้ว เราได้กำไรหรือว่าคัดลอสเนี่ยปกติแล้วตัว Tfex เนี่ยมันจะเหวี่ยงประมาณวันละสิบจุด อ่า สิบจุดเนี่ยถ้าเราตีเป็นมูลค่าเงินเนี่ยก็จะประมาณ สองพัน บาท สองพัน บาทอย่างนี้นะฮะ คือถ้าเราวาง หนึ่งหมื่น บาทแล้ว เราบอกว่าเราจะ cut loss ตัว สองพัน บาทเนี่ย มันเท่ากับ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เราวางเลย บางคนอาจจะมองว่ามากหรือน้อยเนี่ย ผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าสมมุติเรามองว่าเราวางเงินเพิ่มไป เป็น สองหมื่น บาท ไอตัว สองพัน ของ สองหมื่น เนี่ย มันจะเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น การที่ เราโดนไปเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันอาจจะทำให้เราทำใจที่จะคัด หรือว่า ทำใจที่จะแบบ อ่ะ ยอมรับ แล้วก็ไม่มีอารมณ์ต่อเงินที่มัน อ่า ขยับไปขยับมาได้นะฮะ ทำไม ทำไมผมให้ความสำคัญกับเรื่อง เรื่องนี้มากที่สุด ถ้าเราสังเกต อ่ะ ผม ผมมองแล้วกัน ถ้า ถ้าสมมติ ผมไม่แน่ใจว่าพี่ๆเคยเล่น อ่า ตัวพวกโป๊กเกอร์อะไรหรือเปล่านะฮะ คือถ้าสมมุติเราเล่นตาละ หนึ่งร้อย บาท ตาละ หนึ่งร้อย บาทใช่ไหมฮะ มันจะมีได้มีเสียเนี่ย แล้วสมมุติหน้าตักเรามีประมาณ หนึ่งหมื่น บาท อันนี้หน้าตักของเรา ต่อไปเป็นหน้าตักของเจ้ามือมี หนึ่งล้านบาท อันนี้เรามองว่าถ้าสมมติ เราเล่นตาละ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย พอเกไปเกมาเนี่ย มันสามารถขึ้น ขึ้นไปได้เป็นตัว ในตานั้น สมมุติ ไปเป็นว่าเราเล่นกันเนี่ย มีคนได้คนเสียเนี่ย ห้าพัน บาท มันจะมีคนที่ได้หรือเสีย ถ้าสมมุติเราได้ ห้าพัน บาท เราก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ใช่ไหมฮะ ถ้าสมมุติตานั้นเราได้ เราได้เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่า ตัวเจ้ามือที่เสียเนี่ยเขา เหลือ เก้า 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 ห้า คือเจ้ามือเนี่ยเขาจะเสียเงินให้ให้กับเราเนี่ยค่อนข้างน้อย ถึงแม้เราจะ all in ไปอีกที หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลย เขาก็เสียค่อนข้างน้อย ถ้าถ้าหน้าตักเขาใหญ่ครับ ผมถึงมองว่า ถ้าสมมุติ เราเล่น ตามจำนวนเงินที่ที่เรา มองไว้ครับ เช่นสมมุติเรามี หนึ่งหมื่น แต่เราเล่นแค่ ตอนนั้นเราเสียได้สูงสุด หนึ่งร้อย บาท ผมก็มองว่าเราอะ ถือว่าเป็น อ่ารายใหญ่ในในเกม หนึ่งร้อย บาทนี่แหละ แต่ถ้าสมมุติเราว่า หนึ่งหมื่น แต่ว่าไปเล่นเกม ห้าพัน บาทนะ ผมบอกว่ามันมันจะมากเกินไปสำหรับการเทรดนะครับ เพราะว่ามันมันค่อนข้างเยอะสำหรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินวาง อันนี้ก็คือเหมือนว่าเป็นการ เอ็ม เอ็ม ประมาณหนึ่งเขาเรียกว่า Money Management เพื่อที่ว่าไม่ให้เราโลภมากเกินไป หรือว่าเรากลัวมากเกินไปกับแรงเหวี่ยงของตลาดนะครับ เพราะว่าตลาดเนี่ย มันมีแรงเหวี่ยงเป็นธรรมดาอยู่แล้ว จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับวันวันนั้นนะฮะ การที่เราสามารถควบคุม เงินหน้าตักตัวเอง แล้วก็ไม่ overtrade เกินไปเนี่ย ผมว่าระยะยาวสุดท้ายมันก็จะทำให้พอร์ตเราโตขึ้นอยู่แล้วครับ อันนี้ก็คือ เอ่อ ข้อมูลการวางเงินที่ผมจะมา อธิบายให้พี่ๆฟังนะครับ ก็คือพี่ๆก็สามารถดูตัวอย่างนี้ไปได้เลย ดูจากที่ผมแนะนำตรงนี้ได้เลยนะฮะ ว่าถ้าเราสมมุติเราเทรดตัว จี เอฟ สิบ เราควรวางเงินเท่าไหร่ สามารถนำตัวเลขนี้ไปประยุกต์ใช้กับพอร์ตตัวเองได้เลยครับ ว่าเราควรจะวางเงินเท่าไหร่ เช่นสมมุติเรามี หนึ่งแสน เราอยากเล่น จี โอ เนี่ย เราก็เล่นได้แค่สองสัญญาครับ มันจะทำให้เราไม่ ไม่รู้สึกว่ามันน่ากลัวนะฮะ การขยับของตัว จี โอ เนี่ยฮะ โอเคนะครับผม อันนี้ก็คือ เป็นความรู้แบบ ง่ายๆ เบสิก แต่ว่าค่อนข้างที่จะสำคัญในการ ในการเทรด ถ้าเรา เราไม่ ไม่รู้ตัวนี้เลยแล้วสุดท้ายเรามัวแต่ไปเรียนเทคนิคอะฮะ เหมือนกับว่าเรา เราติดกระดุมเม็ดแรกผิด เรามัวแต่ไปเรียนเทคนิคแต่สุดท้ายเรา overtrade พอ overtrade เสร็จปุ๊บ พอร์ตเราแตกเงี้ยฮะ มันก็ทำให้เราสงสัยแล้วว่าเทคนิคที่เราเรียนเนี่ย มันถูกต้องหรือว่ามันผิด ใช่ไหมฮะ คือพี่ๆเสียเวลาเรียนอาจจะ สองสาม เดือนเนี่ยเรื่องเทคนิค แต่สุดท้าย พอเราเริ่มมั่นใจว่าเทคนิคดีปุ๊บเราไป overtrade แล้วพอร์ตมันแตกเนี่ย เราก็เริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ เทคนิคที่เราใช้เนี่ย เอ๊ะ สรุปมันถูกต้องหรือว่ามันผิด หรือว่าเราควรที่จะมาแก้ที่ตรงไหนก่อน ถ้าสมมุติเรามาแก้ที่ตัวเงินที่เราวางไว้ได้แล้วเนี่ย มันจะไม่มีปัญหากับตัวเทคนิคเลย สุดท้ายมันจะไป backtest ได้ว่าเทคนิคที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันถูกทางหรือว่าผิดทางหรือว่า อ่า เราใช้เครื่องมือนั้นน่ะ ถูกสภาวะตลาดนั้นหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ความรู้การวางเงินของ Tfex ที่มันมีความสำคัญกับการเทรดพอสมควรนะฮะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่ไม่รู้ว่า ตอนนี้ Product ของทางผมหรือว่าทาง ดาโอ เราเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ย สามารถดูได้จากรูปภาพนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าสน สนใจ Product ตัวไหนหรือไม่เข้าใจตัวไหน หรือว่าอยากสอบถามรายละเอียด ก็สามารถสอบถาม มาหลังไมค์เลยก็ได้นะครับ